อรุณสวัสดิ์ยามเช้า <laughs> ตอนนี้อยู่ที่อุตรดิตถ์ค่ะทุกคน มันคือจุดชมวิวเขาพลึง ปลายทางของเราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
ได้ไหม
มันไปทางไหนได้อะ ตอนนี้เราจะพามาชมหมอกยามเช้า
พูด
กับผู้ร่วมเดินทางวันนี้เรามาทั้งหมดสมาชิก 4 คน
อายมาสี่คน
บ่เอาหมอนห้องข้อออกหรือไม่ใช่
เออลืม
เดี๋ยวจะพาดูหมอกที่อุตรดิตถ์ก่อนที่เราจะไปถึงเชียงใหม่นะครับ
เรียนอยู่เอามาของเรา
ป๊าด ภูเขาและหมอก อันนี้คือสมาชิกของเรา โอ้ 6 โมงกว่า อากาศเย็นๆ
อู้เย็นดี
ผ่านแล้วอ่ะบ่มีไผถือเสื้อแขนยาวจักคน
คิดพ้ออยู่แต่ว่า ลืมคิดแม่
ปาดโธ่ เบิ่งดีให้
มันว่า
เบิ่งและบ่กาแฟป๋องเฮาเอามาจิบ <laughs> บ่มีกาแฟสดดอกจิบแฟป๋องไปก่อน นี่ คาดการณ์ว่าคันไปฮอดเชียงใหม่แล้วบรรยากาศก็น่าจะเป็นแบบนี้ล่ะ
รอยฝนตกก่อน
เออมันต้องเกิดจากฝนตกก่อน
ใช่ ต้องฝนอากาศ
เออ โอ้ยแค่นี้ก็คักแล้วนี่ เป็นไง
สุดยอด
<laughs> แต่ละคน โอ้ข้อยมักแต่ภูเขานี่แหละ ไปพี่น้องไปต่อ เจอกัน ป้ายแรกอยู่ที่ อิหยังก็ฮือ
ใจ
มันหยังก็ฮือ
ใจ
<laughs> บ่แม่นอันอิหยังก็แถวแถวม่อนแจ่มบ่
แม่กำปอง
เอ๊ะไม่ใช่ เขาอันนี้ก็ได้ นั่นแหละพี่น้อง <laughs> พ้อกันเชียงใหม่ <laughs> ข่อยได้เป็นผู้จองที่พักแต่ว่า ข่อยจื่อบ่ได้ว่าเขาจะไปไสก่อน
ใจแหมยังว่าใจ
แผน เฮาเยอะซะเหลือเกิน
ก็ยังว่าใจ
ไม่ใช่สถานที่เมียไม่ใช่อันชื่อที่พักเมีย อำเภอแถวอัน
แม่ริมแม่ริม
แม่ริมนี่แหละนั่นแหละพี่น้องไปออกเดินทาง